นี่ครับผมอยู่กับเสื้อกันฝนตัวใหม่ล่าสุดของ Black Diamond นะครับที่ชื่อว่า Treeline Stretch Rainshell นะครับ ตัวนี้เนี่ยมีความพิเศษยังไงเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังเลยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ตัวเสื้อกันฝนตัวนี้เนี่ยมันสามารถกันฝนได้เนาะแล้วมันก็กันลมได้ด้วย และที่สำคัญก็คือระดับการกันฝนแล้วก็ระดับการระบายอากาศเนี่ยผ่านมาตรฐานของสนาม ยู ที เอ็ม บี นะครับที่สัดส่วนอยู่ที่ หมื่น ทั้งคู่เลยทั้งอัตราการกันฝนนะครับ อัตราการกันฝนกันน้ำเนี่ยอยู่ที่ หมื่น แล้วก็อัตราการระบายอากาศเนี่ยก็อยู่ที่ หมื่น เช่นกันนะครับ ผ้าตัวนี้เนี่ยเป็นเป็นผ้ายืด ยืดอยู่ ยืดอยู่เล็กน้อยนะครับ ในกล้องอาจจะไม่เห็นมากแต่ว่าแต่ว่าตอนดึงจริงๆเนี่ยมีความยืดเล็กน้อย มีความยืดเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ ตัวซิปนะครับเป็นซิป วาย เค เค เป็นซิป วาย เค เค แบบ กันฝนด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาฝนตกเนี่ยน้ำมันจะไม่ซึมเข้าตรงซิปนะครับ เพราะมันกันฝนกันน้ำด้วยนะครับ แล้วก็ตัวผ้าด้านในเนี่ยไอตัวผ้าด้านในเนี่ยมันเป็นผ้าของเทคโนโลยีของ Black Diamond นะครับที่มันจะช่วย ในเรื่องของการระบายอากาศนะครับ ในเรื่องของการระบายอากาศ ผ้าด้านในไม่กระด้างนะไม่กระด้าง ถึงแม้ว่าจะมีตะเข็บอยู่นะครับ แต่มันก็มีความสบายอยู่ เพราะว่าไอ้ตัวตะเข็บเนี่ยเขาก็เคลือบเคลือบตัวกันน้ำไว้นะครับ เพราะฉะนั้น น้ำมันก็จะไม่ซึมเข้าไปข้างในด้วยนะครับ ตัวนี้ตรงข้อมือ ก็สามารถปรับ ระดับ ได้นะครับ มันมีตีนตุ๊กแกอยู่ ก็ปรับได้ตรงนี้นะครับ ตรง ตรงนี้เป็นกระเป๋า ก็ใส่ของได้หน่อยนะครับ แล้วก็เป็นช่องสำหรับเวลาเราไม่ได้ใช้งานเสื้อแล้ว เราก็สามารถม้วนเก็บเป็นกระเป๋าได้นะครับ มันก็จะช่วยให้พกพาสะดวกแล้วก็ประหยัดพื้นที่ในกระเป๋าเดินทางด้วยนะครับ อ่าตรงซิป มันมีซิปด้านข้างอยู่นะครับ ใส่ของเล็กๆน้อยๆได้นะครับใส่ของเล็กๆน้อยๆได้ทั้งสองข้างเลยทั้งซ้ายและก็ด้านขวา นะครับ แล้วก็ ตัวด้านหลัง ด้านหลังมันจะมีช่องระบายอากาศอยู่ นี่ นี่มันมีช่องระบายอากาศอยู่นะครับตรงนี้ อ่าก็ตัวฮูด นี่ฮูดนะครับ มันก็จะมีปีก มันก็จะมีปีกอยู่ด้านบนด้วยนะครับ ช่วยกันฝน ช่วยกันฝน เรารูดขึ้นมาแล้วก็สามารถที่จะปรับ ปรับตรงนี้ได้นะครับ พอเราปรับตรงนี้แล้วเนี่ยไอตัวตัวหมวกของมันมันก็จะตั้งขึ้นมา มันก็จะตั้งขึ้นมานะครับ ปรับตรงนี้ได้นะครับ ในเรื่องของ sizing อันเนี้ยที่ผมสวมอยู่นะ ผมใส่ไซส์ S นะ ใส่ไซส์ S ผมรู้สึกว่าตัวไซส์ S ของรุ่น Treeline ตัวเนี้ย มันใหญ่กว่ารุ่น Fineline หน่อยหนึ่งนะครับ รุ่น Fineline ที่ผมเคยใช้เนี่ยไอตัวสีน้ำเงินเพื่อนๆลองเพื่อนๆอาจจะเคยเห็นรีวิวอยู่แล้วบ้างนะครับ ตัวนั้นก็ไซส์ S เหมือนกัน แต่ว่ามันจะกระชับตัวของผมมากกว่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันจะโคร่ง โคร่งนิดนึง แต่ก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากนะ ก็ถือว่าไม่ได้เยอะมาก ถ้าใส่ไซส์ M มันจะโคร่งมากกว่านี้นะครับ ผมก็จะแนะนำให้ใส่พอดีตัวหน่อยนะครับ ถ้าเป็นราคาตัวนี้ย่อมเยามากกว่ารุ่น Fineline อีกนะครับ ผมว่าถ้าผมจำไม่ผิดนะ ราคามันจะถูกกว่าประมาณสักห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาท ผมว่า คุณภาพมันค่อนข้างโอเคเลยนะครับ กับราคานะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่กำลังหาเสื้อกันฝนนะครับ ไปแข่งสนามเทรลปลายปีนี้นะครับ เพราะว่าได้ข่าวแว่วๆมาว่า ซี เอ็ม อาจจะจัดช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับ ถ้าสถานการณ์ยังไม่ ย่ำแย่นะครับยังดีอยู่นะครับ แล้วก็งาน Thailand ยู ที เอ็ม บี เองนะครับ ต่อปลายเดือนตุลา ก็ยังไม่ประกาศเลื่อนนะครับ ก็มีลุ้นอยู่ผมเองนะ ก็ลงไว้เหมือนกันระยะ ห้าสิบห้า กิโล ก็ลุ้นเหมือนกัน เพราะว่า มันจะเป็นงานวิ่งงานแรกที่ได้วิ่งนะในปีนี้ แล้วก็เป็นงานสุดท้ายที่ผมจะได้วิ่งในปีนี้อีกเช่นกัน เพราะว่าลงไว้นะครับ งานที่เหลือ cancel ไปหมดแล้วนะครับ ยกเลิกไปหมดเรียบร้อยแล้ว เหลือแค่งานเดียวนะครับ ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ Black Diamond Tree Line ตัวนี้นะ น่าสนใจมากๆนะครับ